อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข SpaceX จ้างไคเรน ควอซี วิศวกรซอฟต์แวร์วัย 14 ปี SpaceX จ้างไคเรน ควอซี วิศวกรซอฟต์แวร์วัย 14 ปีเข้ามาร่วมงานในแผนกของ Starlink หลังสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยซานตาคลาราในแคลิฟอร์เนีย SpaceX สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเมื่อพวกเขาตัดสินใจว่าจ้างไคเรน ควอซี วิศวกรซอฟต์แวร์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแผนก Starlink โดยที่เจ้าตัวมีอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้น ควอซีโพสต์บนเว็บไซต์ LinkedIn ว่าเขากำลังเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนดาวดวงนี้ ในฐานะวิศวกรซอฟต์แวร์ของ Starlink หนึ่งในบริษัทหายากที่ไม่ได้ใช้อายุมาจำกัดความสามารถ ทั้งนี้ Starlink เป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท SpaceX เน้นการให้บริการในประเทศที่ห่างไกล และยังไม่ค่อยมีโอกาสเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากนัก โดยเฉพาะในทวีปแอฟริกา Starlink ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นของไคเรน ควอซี ประวัติชีวิตคร่าวๆของควอซี เมื่อตอนอายุ 10 ปี ควอซีได้รับการทดสอบ IQ ผลปรากฏว่าสติปัญญาของเขาสูงกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ 99.9 จากนั้นไม่กี่เดือนต่อมา ควอซีได้รับการติดต่อให้ฝึกงานกับ Intel Lab ในตำแหน่งนักวิจัยปัญญาประดิษฐ์ แล้วเข้ารับการศึกษาในภาควิทยาการคอมพิวเตอร์และวิศวกรรม เมื่ออายุ 11 ปีที่มหาลัยซานตาคลารา ในปี 2022 ควอซีใช้เวลาประมาณ 4 เดือน ฝึกงานด้าน Machine Learning ให้กับบริษัท Blackbird AI โดยเข้ามาช่วยออกแบบขั้นตอนการเรียนรู้ทางสถิติสำหรับการตรวจจับความผิดปกติที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดีย ปัจจุบันควอซีมาร่วมงานกับ SpaceX หนึ่งในบริษัทที่ก่อตั้งโดยอีลอน มัสก์ ที่มา Business Insider LinkedIn ขอบคุณที่มาของข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ thairath.co.th